มีคนถามว่าทำไมพี่ถึงมาทำเค้กคะ อันนี้แค่ทำเล่นๆ หรือว่าขายเป็นอาชีพเลย แล้วทำมานานหรือยัง เอาเป็นว่าก่อนจะตอบคำถาม พี่จะย้อนเวลาเท้าความไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ พี่ชอบทำขนมมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนั้นไม่ได้ทำจริงจังอะไรนะ ตอนเรียนก็เรียนสายวิทย์ พอจบมัธยม แล้วก็ไปต่อปริญญาตรีวิศวะคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปต่อโทบริหาร หลังจากนั้นจบมาก็ทำงานสายคอมมาตลอดค่ะ แต่เรื่องของเรื่องก็คือระหว่างที่เรียนแล้วก็ทำงานสายคอมอยู่เนี่ย การทำขนมก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพี่มาตลอด เรียกได้ว่าเป็นงานอดิเรกที่ทำแล้วมีความสุข เวลาได้ทำขนมมันรู้สึกมีไฟอย่างประหลาด ขนาดกลับบ้านมา 4 ทุ่ม ก็ยังจะเดินเข้าครัวไปทำขนมได้จนถึงตี 2 ไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหนเนาะ จนในที่สุดก็ตัดสินใจลาออกมาเรียนทำขนมที่เลอกอร์ดองเบลอค่ะ ขนมเค้กขนมปัง กี่คลาสที่เขามีสอนอะไรไอ้เราก็เรียนจนหมดนะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก พอเรียนจบแล้วก็เลยออกมาเปิดร้านออนไลน์ขายเค้กเล็ก ๆ เต็มตัวค่ะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำงานที่ไม่ตรงกับสายอาชีพที่เราเลือกเรียนมาตั้งแต่ตอนแรกเนาะ อยากจะบอกน้องๆว่า เดี๋ยวนี้โลกมันเปิดโอกาสเยอะ เราสามารถสร้างอาชีพจาก passion ของเราได้ สิ่งสำคัญก็คือต้องรู้จักตัวเอง ให้เวลาตัวเองค้นหาสิ่งที่ชอบ พอคิดว่าเจอสิ่งที่น่าจะใช่แล้ว ก็ให้ตั้งเป้า วางแผน แล้วก็ลงมือทำอย่างตั้งใจ ไม่ท้อนะคะ เพราะว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือ